ไปไหนอ่ะ
ไร่ลุงนำ
โอ้ยมาผิดทางแล้ว
อ๋อเหรอ
นี่ไปนี่แต่ทางมันยากหน่อยหนึ่งเด้อ
ถอดใจดีกว่า เราไปหากางเต็นท์ข้างล่างดีกว่า นะครับตอนนี้เราอยู่ที่บ่อเกลือนะครับกำลังจะเดินทางต่อไปที่ไร่ลุงนำภูค้อจังหวัดเลยนะครับ ระยะทางจากตรงนี้ไป344กิโลไปกางเต็นท์ที่นี่คืนนึงเพื่อย่นระยะทางในการกลับไปที่ชลบุรีการเดินทางวันสุดท้ายจะได้ไม่เหนื่อยมากนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็เดินทางแล้วเพราะว่าตอนนี้สายละ ไปถึงนู่นก็น่าจะเย็นเลยแหละ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปครับ ก็มาแวะกินข้าวตรงบ่อเกลือนะครับ กินข้าวเที่ยงนะครับ ก็เดินทางยาวๆไปจังหวัดเลย344กิโล โดยเราจะวิ่งเลาะฝั่ง ชายแดน ไปนะครับ ก็ไม่เคยวิ่งเส้นฝั่งนู้นเหมือนกันนะก็อยากลองวิ่งดูนะครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะ ตรงนี้ก็จะเป็นนา บ่อเกลือนะครับใครอยากมานอนนาก็มาได้นะครับช่วงนี้ก็กำลังเขียวเลยนะฮะ1083นะครับสุด เราไปเดี๋ยวขวางหน้าเข้าถนน1241นะครับเราวิ่งล้อภูเขามา70กิโลนะครับความเร็วก็ประมาณ 70-80 นะครับวิ่งเร็วกว่านั้นไม่ได้นะครับเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนน1241นะครับ อ๋อ1268ใน GPS เขียนว่า1241นะบูนเวียงจันทร์หลวงพระบาง ครับตอนนี้เรามาถึงที่นาแห้วแล้วครับเดี๋ยวมาแวะซื้อของกินก่อนซื้อกระเบียงก่อนนะครับ เราค่อยขึ้นไปตอนนี้ก็เวลา 6:17 น.เพิ่งกินข้าวเสร็จนะ กำลังจะเดินทางไปข้างบนไร่ลุงนำนะครับ ก็ทุ่ม 20ละ เรากินข้าวไปประมาณชั่วโมงกว่าๆเลยนะ อากาศตอนนี้ก็เย็นๆนะครับลมที่พัดตีเข้ามาเย็นมากเลยนะครับตอนนี้ก็กำลังขึ้นนะครับทางมันจะดีขนาดไหนนะ แล้วก็โชคดีวันนี้ครับฝนไม่ตกอยู่แล้วนะครับ เราก็อาจจะ ไม่ได้เจอทางเละๆนะครับโอ้ทางดินนะครับ โอเค ผมไม่รู้ว่าขึ้นถูกไหมนะผมตามพี่เขาผมไม่ได้เปิด GPS นะครับตอนนี้ ไม่ได้เปิด เดี๋ยวผมเปิดด้วยก็ได้จะได้ไม่งงพี่ เปิด GPS ก่อนครับตอนนี้งงแล้วครับ ขึ้นไปทางไหนนะไม่รู้เหมือนกัน ใช่เหรอพี่ GPS ล้วนครับถามดีกว่า ถามน้องได้พี่
เข้าข้างโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลนาแห้วอะครับ
ผมต้องกลับไปทางนี้เดี๋ยวทางนู้นครับ
ทางนี้ครับทางนี้
ไปทางโน้นแต่โรงพยาบาลแหละ
อ๋อให้ไปเลยเหมืองแพร่ไปใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อต้องเลยเหมืองแพร่ไปอีก
ครับ
อ๋อ โอเคครับของครับ ก็มีทางคอนกรีตมาอยู่สักพักหนึ่ง ทางดินอีกประมาณ 1.3 กิโลนะครับ ถนน ไม่กลัวเรามีสปอตไลท์ โอ้ล้มเหรอ พี่จะขึ้นไปทางไหน อ๋อพี่จะขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
แล้วทำไมพี่ล้มได้ไงเนี่ย
มัน เจอเนินตรงนี้ไง
ไปหนึ่งนะ ไปหนึ่งนะมาให้เลี้ยวข้างหน้าหรือเปล่า ข้างหน้าเลยตรงนี้ ข้างหน้านี้นะพี่ เดี๋ยวช่วยดันรถก่อนพี่เขาล้มครับ ใช่ใช่ มันจะทางนี้นะ
มด GPS ไปทางไหน
ทางนี้ทางนี้
ทางนี้ใช่ไหม
หนึ่งสองกำเลยไหมยัง
กำละ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
สองสาม หนึ่งสองสาม ใช่ไหมพี่ ตรงนี้เข้าป่ายางเขาแล้วนะเราก็ไม่ชัวร์ว่าใช่ไหม เนี่ยเราไม่ได้ดูรีวิวมา วิ่งตามไปเรื่อยๆก่อน ไม่น่าใช่แล้ว
ไปไหนครับ
ไล่ลุงนำ
โอ้ยมาผิดทางแล้ว
อ๋อเหรอ
นี่ไปนี่
อ๋อไปตรงนี้ไปได้ใช่ไหม
ครับแต่ทางมันยากหน่อยหนึ่งเด้อ
ทางนี้เหรอครับ
แม่นทาง
อ๋อเป็นทางปกติที่เขาขึ้นไปเลยใช่ไหมครับ
ฮะ
เป็นทางแค่ทางเดียวใช่ไหมที่ขึ้นไปอ๋อ
แม่น แม่นครับ
โอเคโอเคของเขาพี่เขาบอกว่าทางยากนะ
ทำได้แต่พี่ห่วงขาลงว่ะ
ถอดใจเลยพี่
อ่ะ
ถอดใจดีกว่า เราไปหากางเต็นท์ข้างล่างดีกว่า ภารกิจวันนี้เราไม่ขึ้นไปข้างบนแล้วนะ
ตรงนี้มันชันเกิน
<laughs> ขาลงมาก็ลำบากอีกทีหนึ่งนะ เราควรจะเอะใจตั้งแต่เมื่อกี้ที่พี่เขาทักละ ทางก็โหดอยู่นะ ของผมไม่เป็นไรพี่ของผมรู้สึกไม่ค่อยหนักท้ายเท่าของพี่อ่ะ ของพี่หนักท้ายมากอ่ะ ทางก็โหดจริงๆนี่แหละ ขึ้นอ่ะอาจจะช่วยกันประคับประคองขึ้นไปได้นะ แต่เดี๋ยวขาลงอ่ะก็ต้องเหนื่อยจริงครับก็เลย ตัดสินใจว่าหาที่กางเต็นท์ พัฒนาให้เอาเนาะ เดี๋ยวเอาไม่ค่อยอยู่นะ เราดูพี่เขาก่อน เพราะว่าตรงนี้ค่อนข้างโหดพอสมควร โอเคครับตอนนี้เวลา สองทุ่มสามสิบห้า นะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะ ตอนแรกผมว่าจะไปไล่ลงน้ำนะแต่ว่า ทางโหดเกินนะครับ โหดเกินสำหรับ ฟอร์ซ่านะครับแต่ถ้ารถอื่นก็อาจจะขึ้นไปสบายๆนะก็เลยว่าจะไปกางเต็นท์ที่นาท่อนแคมป์วิวนะครับ ก็ซึ่งผมเคยไปแล้วทางก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ ยิ่งฝนไม่ตกเนี้ยไม่ต้องพูดถึงความโหดเลยไม่มีเลยครับนาท่อนแคมป์วิวนะครับก็มาเมื่อปีที่แล้วเนาะมาช่วงเดือนประมาณเดือน7หรือเดือน8นี่แหละ ง่ายกว่าเยอะ ง่ายกว่านู้นเยอะ เราควรที่จะมานาท่อนตั้งแต่แรกนะครับ มันมาง่ายกว่า มันง่ายกว่าจริงนะผมไม่แน่ใจว่า ไร่ลุงนำเนี่ยมีทางขึ้นอีกหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะแต่ว่าทาง โหดจริงๆฮะ <laughs> ต้องมาลองนะใครอยากรู้ต้องมาลองเองครับ รู้สึกว่า พี่แกจะพัฒนาตรงนี้ ให้เป็นทางปูนแล้วนะ เมื่อก่อนที่ผมมาปีที่แล้วนะ ยังเป็นทางดินอยู่นะครับนี้อ๋อไม่ใช่ทางดินที่ผมจำผิด ทางดินมันอยู่ตรงนี้ เรากางเต็นท์ที่ลานนี่แหละ ลานนี้แหละพี่ไม่ต้องไปไหนไกลแล้ว
จองไว้หรือเปล่าครับ
ไม่ได้จองครับ
อ๋อ
มีที่กลางครับเดี๋ยวดีครับ
สองคนเหรอ ครับผม
มีที่กลางไหม
นี่ <laughs> ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้
ผมเมื่อกี้ผมไปขึ้นไล่ลุงนำทางโหดเกินก็เลยมาทางนี้
ขึ้นไม่ไหวเหรอ
ขึ้น <laughs> ไม่ไหว
หรือว่าตรงข้างหน้าถ้าข้างหน้าเอารถลงไปได้ไงมันจะส่วนตัว
อ๋อได้ผมไปดูกันครับ
หรือว่าจะอยู่ข้างบนนี่ก็ได้คนไม่ได้เยอะ
ได้
ด้านในมันจะสวยก่อนหรือว่าอยู่ข้างบนตรงนี้ก็ได้ถ้าขี้เกียจเดี๋ยวข้างเต็นท์ที่เขา นี่ก็แค่สองคนห้องน้ำก็อยู่ซ้ายนู่น ได้หมดเลยคนไม่เยอะได้ทุกมุม
อ๋อโอเคโอเค ครับ
กลางกัน
ตรงนี้ก็ได้มั้งใกล้ๆตรงนี้
ได้อะไรไปกินกัน
อ๋อกินจากข้างล่างมาแล้วครับ เพราะมันดึก โอ้ผมจะบอกว่า นาท่อนวันนี้ครับฝนตกแต่เช้าเลยนะแล้ววิวบรรยากาศก็จะประมาณนี้วิวโคตรดีนะ แต่เสียดายคือฝนตกไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะเลยนะครับ นี่ตรงนี้ จะเป็นจุดถ่ายวิวของเรา มีแบบไอหมอกอยู่บนภูเขา ร้านนู้นก็กางได้นะเผื่อใครสนใจ ตอนนี้ก็จะลงแล้วแต่ว่าจะฝากกล่องท้ายไว้ที่แรปเตอร์คันนี้ เอาลงไปให้นะ เดี๋ยวลงไปก่อนนะครับ
โอเคครับผมขับดีๆพี่เดี๋ยวผมตามลงไป
เดี๋ยวไปอยู่ข้างล่างรอ ครับเดี๋ยวไปอยู่ที่วัดรอกันนะ
ดีครับ
ครับ
ไปที่ไหนนะ
อยู่ที่วัดเนี่ยดูวัดใกล้ๆเนี่ย
วัดอะไรอ่ะ
วัดที่เราผ่านมาครับ
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวอยู่นั้นรอครับ
หมวกกันน็อกเท่มากเลยอะ
<laughs> ครับ
ไปแล้วเหรอพี่ เดินทางปลอดภัยครับ
ครับเดี๋ยวอยู่วัดรอกล่อง <laughs> กล่องฝากแรปเตอร์ไป ไม่ได้ถ่ายเยอะนะถ่ายวิวนิดหน่อยครับแต่ที่นี่มีห้องน้ำ ปีนี้พี่อ๋อทำห้องน้ำดีมาก ห้องน้ำมีสองฝั่ง ห้องน้ำอยู่ตรงนี้หนึ่งจุดแล้วก็ข้างหน้าทาง ขึ้นมาอีกหนึ่งจุด ห้องน้ำเยอะนะครับ เดี๋ยวดูทางก่อนพี่
มันยังไม่เท่าไหร่ถ้ายังมีคนเล่นเลย ตรงนี้ลื่นแน่ละ ผมว่าลงร่องเนี้ยร่องเนี้ยง่ายสุดละ
ครับ
เขาปล่อยไหล
ตั้งลำไปก่อน
คนก็จะลื่นนะเนี่ยถ้ามันเหยียบย่ำบ่อย
ตรงกลางใช่ไหม
มันมีน้ำล้างอยู่ถ้า
อ๋อครับ
ตรงสะพานอ่ะวัดป่า
อ๋อครับได้ครับ
มันมีสายยางอยู่ตรงสะพานอ่ะ
ครับ
น่าจะได้ไปล้างกันอยู่ข้างล่างเลยละ
อ๋อครับ
ดูทรงแล้ว
ซ้ายใช่ไหม มันลึกอยู่นะพี่ โอเค โอ้ จากนักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัยเลยนะตอนนี้ <laughs> ขึ้นไปช่วยพี่เขา ดันรถนั่นหมดนะครับ ที่นี่ก็จะมีห้องน้ำเยอะ เพียงพอต่อการมาแคมปิ้งที่นี่นะครับ แล้วก็ค่ากางเต็นท์ละ50 บาทพี่หอมีร้านกาแฟมีเครื่องดื่ม ขายนะครับสำหรับใครที่ จะมาซื้อที่นี่ก็ได้แต่ของกินพี่หอไม่มีให้ครับมาม่าอาจจะมีอยู่แต่ถ้าเป็นเพื่อนเนื้อเนี่ยแนะนำให้ซื้อจากข้างล่างขึ้นมานะขึ้นไปดูพี่หอลงจากเนินเมื่อกี้ถือว่าเป็นเนินหนึ่งที่ค่อนข้างเอาเรื่องเงินที่นี่สัญญาณเน็ตสัญญาณมือถือมีนะครับโอเค เดินมาเหนื่อยเลย
ไม่เห็นนั่งเดี๋ยวจุดหนึ่งที่ลงยากอยู่ใช่ไหม
ล้มอยู่เหรอพี่ เมื่อกี้ล้มหรือว่าไง พี่เจ้าของร้านใจดีมากเลยนะ ผมแบบคุยกันเป็นกันเองมากนะครับเมื่อกี้เขาก็ช่วยดูทางให้นะครับ ความอะไรพี่
มันเท่าไหร่
<laughs> คอมเลยคอมเลยไหม ผมคอมก็ได้
สตาร์ทไปได้
โห มันลื่นขนาดนี้เลยเหรอ
มาไหลมันล่องเลย
โอ้ลื่นจัดอะ
ลื่นจัดเลยครับ
ลื่นมากเลยอะ โอ้ยาง MT ไม่ช่วยเลยเมื่อกี้นี่
สลายเลยใช่ไหมครับ
ถลายเลยอะ
ผมต่อ
ไป
เดียว
สุขสันต์วันตรวจกองแท้ อันนี้ลงง่ายกว่า ขึ้นก็ง่ายกว่าจริงๆ ผมบอกเลยนะ โอเคด้วย
ลองยังไง
เด็กดิ ไปดิ ตรงนี้มันไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่
อ๋อฝั่งนี้มัน เละแค่ข้างล่าง ของครับพี่ ของครับ การที่จะได้มาเจอเบลสวยๆ มันลำบากขนาดนี้เลยเหรอ เติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันก่อนขึ้น นาสะอุง โอ้ฝนตกได้ทั้งวันจริงๆนะวันนี้แต่น้ำมันเสร็จแล้วครับประมาณเต็มถังเลยแหละ เดี๋ยวก็เดินทางต่อน่าจะขึ้นไปถึงระเบิงแล้วก็ขาลงน่าจะลงถึงอยู่นะครับไม่เกิน300 กิโลหรอก ถ้าอยากขึ้นไปแล้วก็ลงมาได้ทางนี้นะ โอเคตอนนี้เรามาถึงหมู่เก้างอครับ และนี่คือวิวที่เราจะได้รับในวันนี้นะครับ และนี่ก็คือวิวภูเก้าง้อมเป็นจุดสุดท้ายของทริปเลยนะครับ จากตรงนี้ไปเนี่ยจะวิ่งไปทางขึ้นภูพระนะครับ แล้วก็ น่าจะไปหมู่บ้าน นาสะอุ้งเนาะ แต่ว่าขึ้นไปข้างบนถนนลอยฟ้าสันหลังมังกรของ ภูทับเบิกนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันข้างบนจะเป็นยังไง